อย่าถ่ายไล่นี่ถ่ายไล่นี่
ถ้าอีหยังสิไล่ก็หรอก
เอาถ่ายไล่ถ่ายนี่ก่อนก็ได้ถ่ายไล่นี่ก่อนก็ได้ให้มันคลิปสั้นก็60 7 นาทีกว่าๆเด้ออันไล่นี่เด้อ นี่กำลังย้อมผมนะคะ ให้คุณยาย ผู้ไม่ยอมแก่ ด้วย อะไรอ่ะ ไม่ใช่โอเคนะอะไรก็ไม่รู้ ไบโอ เนเชอรัลพรีเซนเตอร์มาได้นะ1 นาทีกว่าๆพอไม่ได้ไปตัดเอาเป็นคลิปสั้น18 บวกนิดนึงนะคะ งานบอก
<laughs>
ได้ไปได้บอกเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เลย
อืม บอนพอนาทีอยู่
ผมไม่มีหงอกนะคะ เพราะเราจะย้อมไว้ประจำ
เฮ็ดไงบัดนี้
จบปิด กด